ไปกันต่อดีกว่าเอ้ยเอ้ยเสียงอ่ะเอ้ยมาแล้วโอ้มามามามันมาโอ้มันมาด้า โอ้ทำไมน่ากลัวจังนะผู้หญิงคนนี้ สวัสดีทุกคนเลยเนี่ยจะบอกว่าวันนี้เราจะมาเล่นแบบนี้กันนะทุกคน Escape Ice Spice obby นั่นเองนะคะอะไรคือ Ice Spice Ice Spice คือใคร เดี๋ยวเราลองแปลเป็นไทยกันดูนะฟืบมา พอแปลเป็นไทยแล้วชื่อแมปมันดูแปลกๆกันทุกคนนะหนีเครื่องเทศน้ำแข็งงงเลย บอกเลยนะว่าผู้หญิงคนนี้เป็นบุคคลอันตรายนั่นเองนะ เธอจะคอยตามรังควานเราในเกม Roblox อยากรู้เหมือนกันว่าเธอเป็นใคร เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเข้าไปเล่น map นี้กันเลยค่ะ และตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ใน map แล้วนะคะ จะเห็นว่าผู้หญิงคนนี้นะคะมายืนต้อนรับเราเลย พอเราเข้ามาใน map คราวนี้เราก็กดเล่นกันเลยนะจ๊ะ พอเรากดเล่นแล้ว มันก็จะให้เราเลือกว่าจะเล่นแบบง่ายหรือแบบเออเออเดี๋ยวนะ แบบยาก จะบอกว่าแบบยากยังไม่มีนะเขาบอกว่าเร็วๆนี้ หลังจากนั้นเราก็ทำการกดดำเนินการไปเลยจ้ะดำเนินการต่อ เพื่อที่จะเข้าไปข้างในแมปกัน ตอนนี้เราเข้ามาแล้วนะทุกคนนะ แต่เหมือนกับว่าเรามาอยู่ในร้านเหมือนร้านขายเสื้อผ้าเหรอเนี่ย ใช่เลยทุกคนมันเหมือนร้านขายเสื้อผ้านะ อันนี้คืออะไรอะเครื่องประดับเหรอ มันบอกว่าถ้าเกิดอยากได้สร้อยอันนี้ต้องจ่ายหกสิบห้า Robux เออจะบอกว่าเราไม่เอาก็ได้ และดูเหมือนกับว่าเราต้องเดินไป อุ้ยอะไรอะเออสวัสดีจ้าเอาทำไมหน้านายเป็นแบบนั้นน่ะ เขาบอกว่าออกมาจากอาคารก่อนไอซ์สไปซ์จะหมด <laughs> อีหยังกะ อ๋อผู้หญิงคนนี้ชื่อไอซ์สไปซ์ไง เขาบอกว่าไอซ์สไปซ์จะมาหรือเปล่า อาจจะเป็นไปได้นะ ว่าผู้หญิงคนนั้นจะมาตรงนี้เหรอ แสดงว่าเราต้องออกไปจากที่นี่งั้นดิ โอเคออกไปกันดีกว่า อุ๊ยอะไรอะมีโทรศัพท์ iPhone ด้วยอะเหมือนกับว่าเราห้ามโดนโทรศัพท์ iPhone งั้นเหรอ เราก็ทำการเดินไปเรื่อยๆ แล้วเพื่อนเราไปยืนอะไรตรงนั้นน่ะ อันนี้คือจุด save นะ อ่ะ แล้วเราก็ save ตรงนี้ แล้วยังไงต่อ มีไอติมด้วยนะคะ ก็กระโดดข้ามไอติมไปจ้าแบบชิวๆ และดูเหมือนกับว่าผู้หญิงคนที่ชื่อว่าไอซ์สไปซ์นะคะ ไปยืนกินไอติมอยู่ตรงนู้น แล้วทำไมเธอตัวแดงขนาดนี้ล่ะ โดนตัวได้ไหมอ่ะโดนตัวได้นะ แล้วเราก็ไปกันต่อดีกว่านะทุกคนนะ มันจะจุด save อีกแล้ว พอเราเดินมาตรงนี้ เราก็ห้ามโดนอมยิ้มนะแกมีอมยิ้มด้วยจ้า แล้วก็เอออะไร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 ของนายอีก เขาบอกว่าโอ้ไม่ประตูปิดแล้ว หาทางออกอีกทางฮะประตูปิดเหรอ เออ ประตูไหนอะอ๋อประตูนี้เหรอ เหมือนกับว่าประตูนี้ไม่สามารถออกได้ แล้วเขาก็บอกว่าให้เราหาทางออกอีกทางนึงก็ทางนี้ไงจ้ากดเลยจ้าอ่าง่ายนิดเดียว แล้วก็เข้าไปในช่องแอร์แล้วนะคะเนี่ย จะมีแมปกระโดดไหนไหมที่เราไม่ต้องเข้าช่องแอร์ จะเจอทางออกไหมจ๊ะอ๋อสวัสดีจ้าเพื่อน ไปยืนทำอะไรอ่ะนั่นมันทางตัน ทางออกต้องอยู่ทางนี้เน่นเอานี่ก็ทางตัน เฮ้ยเดี๋ยวนะทุกคน มันไม่ง่ายแล้วแหละ เหมือนกับว่า เอ้า ตันอีกแล้ว งั้นเราก็ลองแบบว่าเดินไปตามเพื่อนก่อนดีกว่านะ เอ้ย เอ้ยใช่ไหมเอ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวเหมือนเห็นอะไร แป๊บหนึ่ง เฮ้ย เดี๋ยว นี่มันผู้หญิงคนนี้ชื่อว่าไอซ์สไปหรือเปล่า ว้าวมีเป็นเวอร์ชั่นร่างคนด้วยเดี๋ยวต้องไปสืบเสาะหาหรือว่าผู้หญิงคนนี้เป็นใครทางออกอยู่ไหนทางออกอยู่ไหนเฮ้ยเจอแล้วเจอทางออกแล้วนะคะฟ้าบเจอทางออกแล้วแล้วก็ทำการ save จ้าอุ้ยเดี๋ยวนะมีไอติมเหรอไอติมหรืออะไรขนมทุกคนกินได้ปะเนี่ยเริ่มหิวแล้วไปก่อนดีกว่าเหมือนกับว่าบนพื้นนะคะจะมีแบบไอติมละลายอยู่ตามพื้นเอ๊ะเดี๋ยวนะนี่ไงผู้หญิงคนนี้ที่ชื่อว่าไอซ์สไปซ์งั้นเหรอโฉมหน้าเธอเป็นแบบนี้นี่เองโอเคงั้นเราก็เดินไปก่อนแล้วกันนะจ๊ะแล้วก็กระโดดข้ามไปห้ามโดนเส้นสีชมพูไปแบบชิวๆนะคะจะบอกว่ามันก็เป็นด่านกระโดดที่ไม่ได้ดูยากอะไรแล้วก็ทำการกดออกประตูนี้ไปเลยจ้าแบบชิวๆว้าวไอติมเต็มเลยทุกคนแต่ว่าเราห้ามโดนน้ำสีชมพูด้านล่างนะไปค่ะไปแบบชิวๆเลยมันก็ไม่ยากหรอกโหเนี่ยง่ายมากเลยนะไม่ยากไม่ยากอุ้ยเจอนายอีกแล้วจะบอกว่าตลกหน้านายมากแล้วเขาก็บอกว่านี่จะเป็นปริศนาแรกของคุณหา key ที่จะเปิดประตูอ๋อเหมือนกับว่าเราต้องหากุญแจนะทุกคนนะเพื่อที่จะเปิดประตูค่ะแล้วเราก็เดินมาเจอรูปเธออีกแล้วนะคะเนี่ยนี่เธอเธอเห็นกุญแจหรือเปล่าอุ้ยเดี๋ยวนะ ทำไมเอาอะไรอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรครับเนี่ย คุณทำอะไรอยู่ไปหาปุ่มโอเคไปหาปุ่มจ้ะหาปุ่มไหนล่ะเดี๋ยวนะเปิดได้ปะเนี่ยอุ้ยอ๋อเปิดได้ด้วยเอ้าเราจะรู้ไหมเนี่ยเอ้ยเดี๋ยวนะอันนี้คืออะไรกดปุ่มปะ อ้าวกดปุ่มแล้วทุกคนโอ้โหแหวนเต็มเลยแล้วก็เข้าไปประตูนี้ฟึบอ่าเราต้องไปหากดปุ่มมาทุกคนเนี่ยกดปุ่มนี้ปึ๊บโอเค จะเห็นว่ามีเพชรเต็มห้องเลยอะโอ้โหเพชรเยอะมากตอนนี้เรากดปุ่มแล้วแล้วยังไงอ๋อพอกดปุ่มแล้วประตูนี้ก็จะถูกเปิดออกแล้วก็ save จ้าและดูเหมือนว่าเรามาเจอเข้ากับ โอ้โห เดี๋ยวโอ้โหมาแบบนี้เหรอไอสไปซ์เดี๋ยวกดปุ่มนี้ก่อนเออกดแล้วอ่ากดแล้วรู้สึกว่ามันมีสามปุ่มกันเหรอเราต้องออกไปทางไหนอะอ๋อออกไปประตูนู้นทุกคนถ้าเกิดเรากดปุ่มเมื่อกี้ประตูนี้ก็จะเปิดออกว้าว ว้าว ว้าวเรารอดมาได้แล้วนะคะโอเคแล้วเราก็มาโผล่ตรงไหนเนี่ยเฮ้ยมาโผล่ตรงสนามบาสเฉยเหมือนกับว่าตอนนี้นะคะเราออกมาด้านนอกได้แล้วนะทุกคนนะโอเคเมื่อกี้ตกใจมากเลยอะเฮ้ยเดี๋ยวนะแป๊บนึงเดี๋ยวแล้วเธอไปอยู่อะไรในห่วงบาสนั่นน่ะแล้วเธอก็พูดว่าฉันเกลียดเธออ้าวแล้วมาเกลียดเราทำไมเราทำอะไรให้เธออะไปต่อดีกว่านะคะแล้วเราก็มา save ตรงนี้โอ้โหอันนี้มาเป็นแบบเลเซอร์เลยนะจ๊ะเราก็โอ้เดี๋ยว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 รู้สึกว่าอ้าอ่ะโอ้โหตัวแตกกระจายรู้สึกว่าไอ้ตรงที่มันเป็นลิปสติกแท่งใหญ่ๆทุกคนมันไม่สามารถแบบกระโดดข้ามได้นะคะเราก็ต้องทำการเดินเลาะเลเซอร์ไปแบบนี้เพราะว่าไอ้ลิปสติกอ่ะมันไม่สามารถกระโดดได้ใช่ไหมนี่ไงมันบังคับให้เราเดินเลาะไปนะคะโอเคได้เลยชิวๆนะคะแล้วเราก็มา save ตรงจุดนี้เจอผู้ชายคนนี้อีกแล้วอ่า แล้วเขาก็บอกว่าระวังบันไดพวกมันอันตรายโอเคจ้า แน่นอนค่ะบันไดมันก็จะมีเหมือนเป็นแบบว่าแดงๆนะคะเราห้ามโดนที่มันเป็นแดงๆโอเคชิวๆนะคะแล้วก็มาตรงนี้ save จ้านี่อะไรเนี่ยอุ้ยโอ้โหยเหมือนกับว่าเราห้ามเหยียบที่มันเป็นหวีอ้อแล้วก็มีไม้ตีแมงวันด้วยเหรอนี่ค่ะเราเราต้องบอกว่าห้ามโดนสิ่งของนะไม่ว่าจะเป็นหวีหรือว่าไม้ตีแมงวันนะคะโอเคเรียบร้อยนะจ๊ะอ่ะมาเจอผู้ชายคนนี้อีกแล้วว่าไงจ๊ะหาทางที่จะยกสะพานขึ้นโอเคคือจะบอกว่าตรงเนี้ยสะพานมันอยู่ด้านล่างใช่ไหมแล้วมันก็มีหนามด้วยอ่ะเราต้องไปหาทางที่ทำให้สะพานมันยกขึ้นมาโดยการกระโดดขึ้นไปบนนี้นะคะแล้วรู้สึกว่ามันจะมีปุ่มให้เรากดแน่ๆนะทุกคนนะเราก็ไปทำการกดปุ่มก่อนนะทุกคนสะพานมันก็จะยกขึ้นปึ๊บโอเคเรียบร้อยนะคะแล้วก็ต้องกระโดดกลับไปแบบระมัด <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไรเพราะเรากดปุ่มแล้วนี่ไงสะพานมันก็ยกขึ้นแล้วนะคะมาจ้า save แบบชิวๆนะจ๊ะไปกันต่อดีกว่าเอ้ยเอ้ยเสียงอ้าเอ้ยมาแล้วโอ้มามามามันมาโอ้มันมาด้า โอ้ทำไมน่ากลัวจังล่ะผู้หญิงคนนี้ นี่ค่ะเขาวิ่งเขาวิ่งตามเรามาแบบไวมากแล้วเราต้องมากระโดดหลบเลเซอร์ด้วยนะคะช้าไม่ได้ช้าไม่ได้เอ้าเข้าไปในปากผู้หญิงคนนั้นแล้วเอ้าสรุปแล้วเราเข้ามาในร่างกายของผู้หญิงคนนั้นแล้วนะคะไอซ์สไปซ์นะคะโอ้ my god นี่มันอะไรกันครับเนี่ยเอ้ามากันต่อเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวขยายให้ดูนะเหมือนกับว่าเรามาอยู่ในร่างกายเธอนะแล้วตรงนั้นนะก็เป็นหัวใจเธอเต้นตุบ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 อยู่นะเอ้าไปกันต่อดีกว่าทุกคนโอ้ยตายเถอะอยู่ดีก็มาอยู่ในร่างกายเธอได้ไงเนี่ยไปกันต่อนะคะอันนี้ก็ชิวๆนะกระโดดไปว้า เราก็กระโดดไปบนกระดูกนะคะนี่คือกระดูกของเธอส่วนไหนก็บฮู้เอาไปจ้าเนี่ยเออไม่โดนไม่โดนอย่าโดนอย่าโดนนะเราห้ามโดนสีแดงที่มันเป็นนูนๆอ่ะแล้วก็มากระโดดบนกระดูกต่อนะจ๊ะอ่าไปจ้าแล้วอันนี้คือยังไง อย่าบอกนะว่าต้องหาทางออกเป็นเขาวงกตอีกแล้วเดี๋ยวนะนี่คือทางออกปะเนี่ยเอ้ยไม่รู้ว่าเดินมาเจอแล้วอะเอ้ยทางออกทุกคนทางออกใช่ไหม โอเคเอ้าเดินมาเจอทางออกเจอเอ้ยเอ้ยเป็นแบบสไลเดอร์เป็นแบบ <laughs> โอ้โหมันเป็นลื่นๆน่ะทุกคนเออโอเค จะเอ้ยนั่นแหละเฮ้ยหรือว่าตอนนี้เราอยู่ในช่วงลำไส้ใหญ่หรือเปล่าใช่ไหมใช่แน่ๆเลยทุกคนอ่าไปจ้าอยู่ในช่วงที่เรียกว่าอุจจาระนั่นเองนะทุกคนเฮ้ยอุ้ยโดนอีกแล้วต้องมีสติสตังกว่านี้นะทุกคนปึ๊บเออเอาไปจ้าเฮ้ยมันจะเลื่อนแค่ไหนกันเชียวมันก็ได้อยู่แล้วนะทุกคนนะนี่เลยแล้วเราก็ออกมาจากร่างกายเธอได้แล้วเย้แล้วตอนนี้เรา มาอีกแล้ว <laughs> ว้าว วิ่งไล่เก่งเหลือเกินนะโอเค คิดว่าเราจะรอดไหมเนี่ยโอเคเฮ้ยยังไงเอ้ยอุ้ยไม่รอดทำไมเธอถึงได้โหดขนาดนี้ไอซ์สไปซ์นะเธอเป็นใครเดี๋ยวเราต้องไปหาข้อมูลก่อนนะแต่ว่าตอนนี้เราขอหนีเธอก่อนนะไปจ้ากระโดดไปเอ้ยเอ้ยเอ้า เอ้า เดี๋ยวคืออะไรอะแป๊บนึงนะ คือเมื่อกี้เราก็กระโดดหนีแล้วนี่ แต่ทำไมเราตุยอะตอนนี้เธอก็วิ่งไล่เราอยู่นะคะ ยังไงครับเนี่ย ยังไงยังไงฮึบอ๋อโอเค เรียบร้อยนะ เอ้าเพื่อนเราตุย เหมือนกับว่าเราต้องกระโดดข้ามโดยห้ามโดนลาวาตรงนี้นะคะอ่ะไปกันต่อดีกว่า แล้วคราวนี้เราก็มาเจอ speedrun นะทุกคนว้าวไปแบบชิวๆนะจ๊ะโอเค speedrun ก็มาจ้า อย่าบอกนะว่าเราก็จะหนีเธอได้แล้ว ก็ไม่รู้เหมือนกัน speedrun ไกลซะด้วยอ่าเป็นไง จะถึงหรือยังเนี่ยเส้นชัยเนี่ยฮะ ถึงสักทีเถอะ โอเค ไปค่ะ อย่าบอกนะว่าด้านหน้าเรานั้น อาจจะเป็นเส้นชัยก็ได้ ใครจะไปรู้ แต่พี่นิวคิดว่าใช่นะ ใช่ไหม ใช่เหอะ เออ ถึงแล้วฮึบเอ้ย เจอสะพานสายรุ้งวู้ฮู้ วู้ วู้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 เฮ้ย อย่าบอกนะว่าชนะแล้วอะแล้วดูเหมือนกับว่าเรามาเจอ เจออะไร อันนี้คืออะไรอะปืนเหรอ เฮ้ย ไม่น่าจะใช่เส้นชัยแล้วแหละ เหมือนกับว่ามันให้ปืนเรามา อย่าบอกนะว่าเราต้องเอาไปยิงไอซ์สไปซ์อย่างนั้นเหรอ เอาจริงดิ อ่ะ กดปุ่มเปิดประตูนะ กดปุ่มเปิดประตู โอ้โห มาแล้วทุกคน ใช่เลย เราต้องเอาปืนไปยิงไอซ์สไปซ์ มาแล้วสวัสดี เนี่ยจริงก็มาเลยจ้า ไม่กลัวหรอกจ้า โอ้โหทำไมพลังไอซ์สไปซ์เยอะจังเลยอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเธอมี damage ใส่เราด้วยอ้ายเดี๋ยว นี่เธอปล่อยอุกกาบาตออกมาเนี่ย โอ้โห โอ้ โอ้ ไม่ธรรมดานะไอซ์สไปซ์จะบอกว่าค่าพลัง อ้าวเดี๋ยวนะ เธอมีเกราะป้องกันด้วย โอ้ my god เกราะป้องกันก็มาจ้า เอาไอซ์สไปซ์โอ้โห เดี๋ยวนะ ค่าพลังเธอเยอะมากเลยทุกคน เยอะจริง นี่เธอกินอะไรเข้าไปนี่ไอซ์สไปซ์ทำไมเธอถึงได้ดุร้ายขนาดนี้ เฮ้ย เธอจะปล่อย damage หรือเปล่า นั่นไง ปล่อย damage อีกแล้ว โอ้ my god มีพลังอุกกาบาตด้วย โหดมากเลยไอซ์สไปซ์โอ้ โอ้ย ระวัง ระวังอุกกาบาตจากเธอด้วย แล้วตอนนี้นะเราก็ยิงเธอจนเธอเหลือพลัง สองพัน กว่าแล้วนะคะ ดูมีเกราะป้องกันด้วยอืมมีเกราะป้องกันเราก็ไม่หวั่น มาสู้กันสักตั้งสิไอซ์สไปซ์เออ เอาสิ เอาเลย โอ้โห โอ้โอ้โดน damage โอ้โดน damage เหลือพลังแค่แปดร้อยนะคะเฮ้ยแปดร้อยเจ็ดร้อยแล้ว โอเคใกล้แล้ว ไอซ์สไปซ์ใกล้ตุยแล้วทุกคน เอาใจช่วยกัน อืมโดน damage อืมเอาสิไอซ์สไปซ์ฉันไม่กลัวเธอหรอก เธอเป็นใครเราไม่รู้จัก เอ้ย โอเคเรียบร้อย วู้ วู้ โอเค โอ้โห ไอซ์สไปซ์จะบอกว่านี่คือหัวของเธอนะคะเหมือนกับว่าเธอกินอะไรเข้าไปแน่ๆเลยเนี่ย ถึงกับแบบว่ากลายเป็นคนดุร้ายขนาดนี้ แล้วคราวนี้เราก็เข้าไปที่ประตูนี้นะจ๊ะ เฮ้ย มีเฮลิคอปเตอร์มารับด้วยอ่ะ โอ้โห แจ่มโบ้เลย เยี่ยมเลย เยี่ยมเลย นี่นายเป็นใครอ่ะ เอาไปด้วยละกัน อ่ะ แล้วเราก็ขึ้นเฮลิคอปเตอร์ไปนะ แล้วคราวนี้เราก็มาโผล่ที่ มาโผล่ที่เส้นชัยยูฮูเย่ทุกคนในที่สุดนะคะเราก็สามารถหนีไอซ์สไปซ์ได้แล้วนะคะนี่ค่ะและนี่ก็คือโฉมหน้าของเธอนั่นเองมาดูของรางวัลกันนะคะของรางวัลก็นี่ค่ะเหมือนเดิมนะคะก็จะมีประมาณว่าเป็นบันไดนะบันไดหอได้แบบนี้นะทุกคนนะและดูเหมือนกับว่ามันมีสนามเด็กเล่นนะคะให้เราเล่นด้วยนะเป็นของรางวัลปลอบใจอะไรแบบนี้นะอุ้ยจะบอกว่าชิงช้าในแบบนี้นะคะเป็นชิงช้าไร้สายทุกคนนะนั่งได้ปะเนี่ยดูดิไม่มีสายอะเอาแล้วนั่งยังไงอะ <laughs> เอาแหละเราก็สามารถหนีจากไอซ์สไปซ์ได้แล้วนะคะถ้าเกิดใครอยากเล่นแบบนี้เดี๋ยวพี่นิวทิ้งลิงก์ไว้ให้นะคะกระโดดหนีสนุกมากวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะบ๊ายบายจ้ะจุ๊บจุ๊บ จะบอกว่าไอซ์สไปซ์นะเธอคือแรปเปอร์สาวชาวอเมริกันนั่นเองนะคะแล้วผู้สร้าง map เนี่ยก็ได้เอา character เธอมาใส่ในเกม Roblox ซะดูน่ากลัวเชีย